สวัสดีครับ ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าจะอยู่สู้ต่อหรือจะเพ่นไปตามพี่ชายในท่ามกลางมรสุมคดีที่รุมล้อมเข้ามาทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง ชีวิตยิ่งลักษณ์นับว่าเวลานี้ถือว่าตกอับและคับขันที่สุดเพราะว่ามีคดีที่เธอจะต้องโดนแจ้งความและโดนไต่สวนในทั้งทางแพ่งและอาญาอยู่ในเวลานี้ถึงสิบห้าคดีถือว่าไม่น้อยกว่าทักษิณชินวัตรพี่ชายแล้วดังนั้นจึงมีคำถามมากมายเข้ามาว่า ยิ่งลักษณ์จะเพ่นตามทักษิณหรือว่าจะอยู่สู้ต่อไปถึงเวลาไหนและมีโอกาสจะหนีรอดได้อย่างไรคดีที่สร้างปัญหาหนักใจให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรมากที่สุดในเวลานี้ก็คือคดีจำนำข้าวซึ่งขณะนี้อยู่ในความรับผิดชอบในการพิจารณาของศาลอาญาแผนกคดีอาญานักการเมืองซึ่งพิจารณามาแล้วหลายเดือนและมีหมายกำหนดการที่จะปิดการไต่สวนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งถือว่าเหลืออีกเวลาไม่กี่เดือนแล้วเพราะว่าหลังจากปิดการไต่สวนโดยปกติก็จะไม่เกินสามเดือนจะมีคำพิพากษาลงมา อย่างไรก็ตามคดีจำนำข้าวจะเป็นคดีที่สำคัญและเกาะกลุ่มชะตาชีวิตของยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อไปทั้งทางอาญาและทางแพ่งเพราะว่าขณะนี้ทางแพ่งก็มีการเรียกให้เกิดความรับผิดชอบจากคนที่คุมนโยบายนี้เป็นเงินถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทในสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเสียหายที่คิดได้ในเวลานี้ ในเรื่องของทางแพ่งยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเศษนั้นก็ต้องต่อสู้กันต่อไปอีกพักหนึ่งเพราะว่าอย่างไรยิ่งลักษณ์กับพวกก็คงจะไม่ยอมที่จะยอมรับคำตัดสินคำบังคับในทางแพ่งนี้อย่างแน่นอนคดีก็จะไปสู่ชั้นศาลปกครองและไม่รู้ว่าจะจบกันเมื่อไหร่อย่างไรซึ่งจะต้องผูกพันกับคดีอาญาถ้าคดีอาญาโดนคุกคดีแพ่งก็โดนตามและคดีอาญา หลุดคดีแพ่งก็ย่อมหลุดตามเป็นธรรมดา นับจากนี้ไปยิ่งลักษณ์ก็จะถูกมาตรการสำเร็จโทษติดตามมาเรื่อยๆเพราะว่าคดีที่อยู่ในระหว่างการไต่สวนชี้มูลของปปช.ก็ยังเหลืออยู่อีกนับสิบคดีเพราะว่าเป็นความผิดพลาดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่ของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่คดีที่มีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจนกระทั่งถึงคดีเรื่องการจัดการบริหารน้ำเกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหล่านี้ก็เป็นคดีที่อยู่ในสถานะต่างๆในปปช.ที่กำลังจะทยอยออกมาจัดการกับยิ่งลักษณ์ในเวลาอันเร็วนี้ ในทางการเมืองยิ่งลักษณ์ก็ไม่สามารถที่จะกลับมารุ่งโรจน์ทางการเมืองได้เพราะเป็นบุคคลต้องห้ามทางการเมืองไปแล้วดังนั้นชีวิตในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลอย่างเดียวเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากข้อหาความผิดต่างๆที่ว่ามาแล้ว กลับมาถึงคดีจำนำข้าวซึ่งเป็นคดีที่สำคัญในการเกาะกลุ่มชีวิตของยิ่งลักษณ์ชินวัตรโอกาสที่เกิดขึ้นในช่องเวลานี้ก็ยังมีช่องเวลาหายใจอีกเฮือกหนึ่งถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ต้องคดีและได้รับคำพิพากษาจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองสามารถมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์คดีได้อีกชั้นหนึ่งและการอุทธรณ์ก็จะเป็นไปด้วยความ สะดวกและไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเป็นการอุทธรณ์ที่ใช้สิทธิ์ตามปกติไม่ต้องมีข้อมูลใหม่เข้ามาแสดงให้ศาลเห็นว่าจะรับพิจารณาก็ได้ ในคดีจำนำข้าวถือว่าเป็นคดีที่มีโทษหนักและมีโอกาสที่ยิ่งลักษณ์จะโดนและหลุดพอๆกันดังนั้นออกจะเป็นการเสี่ยงเกินไปถ้ายิ่งลักษณ์อยู่จนถึงไปฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาเพราะว่าถ้าไปฟังคำพิพากษาแล้วมีคำพิพากษาสั่งจำคุกออกมาก็จะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะได้รับการประกันตัวในระหว่างการอุทธรณ์หรือไม่เพราะว่าครั้งนี้ยังเป็นครั้งแรกที่มีการอุทธรณ์ในคดีศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง ถ้าออกมาทรงนี้แล้วและบวกกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่คสช.และรัฐบาลประยุทธ์ลุกไล่สำเร็จโทษกลุ่มเพื่อไทยและยิ่งลักษณ์อย่างหนักในเวลานี้ทำให้เชื่อว่าอย่างไรยิ่งลักษณ์ก็ต้องเลือกโอกาสความเป็นไปได้ที่จะออกไปนอกประเทศก่อนที่จะมีคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีรับจำนำข้าวและโอกาสที่จะออกจากนอกประเทศไปนั้นก็คือในเวลาที่ก่อนคำพิพากษาของศาลฎีกาจะส่งลงมาอ่านก็คือในช่วงต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ก็ยังไม่แน่ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรเพราะว่า จากที่ทักษิณและก็ยิ่งลักษณ์โดนมรสุมอย่างหนักในเวลานี้ก็เป็นสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อนและไม่มีแผนการรับมือมาก่อน แต่ต้องรอเวลาว่าอีกสักไม่นานว่าพวกนี้จะมีการพลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้หรือไม่ถ้าหากพลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้โอกาสที่เรื่องร้ายๆต่างๆจะกลับกลายมาเป็นดีก็มีโอกาสมาก เพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าทักษิณชินวัตรจะแก้เกมหมากนี้อย่างไรเพราะว่าเวลาได้ลุกคืบเข้ามาทุกทีและเวลาก็ทำให้ยิ่งลักษณ์น้องสาวอันเป็นที่รักใกล้คุกเข้าไปทุกที ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ